ออกเลยเด้อนี่
เอาก็สิเอาออกตัวเนาะ
ใส่กำลังคนจะคนนี่คนที่ควายซื้อๆเขากินมือละกี่ร้อย
โอ้
ล้อ
ยพอเอาออก
ล้อมาพี่กันน่ะแม่
บ่บ่ต้องให้ปูเฮ็ดจ้างคนอื่นแล้วเมื่อย
เออเออเออ
สิไปให้แต่เราเฮ็ดผู้เดียวจังได
สิไปจ้างเฮ็ดหยัง
สิไปจ้างไอ้หยังแม่กับปู่ก็เอาออกได้อยู่
ก็เอาออกมื้อละนิดมื้อละหน่อย
เฮ้ยเราเมื่อยแล้วตัวเรา
บ่นี่เรา
มันบ่ทันได้แห้งซื่อซื่อ
ก้นใส่อันนี้เราก็ซุกไปถอกหั่น
เกี่ยวข้าวแล้วสิเอาลงไร่นาเลย
เอาแรงงานมาอีกสองคนไป
ก็เขานี่ล่ะสิมาเฮ็ดเอาตอนปีใหม่น่ะ
มัน โอ้ย
จ้างติล่ะสิเฮ็ดดอก
ขอดูหน้าชัดๆหน่อยสิคนจะทำมันจะไปเอาดึงหอยมาขนโบกถึงบ่แล้วหรอ
แม่น
ไม่เสร็จหรอกต้องเอาคนมา
ว่ามันคือเอาไม้เข้าไปปุ่นนะเนาะ
มารวยมานี่เร็วมารวย
มันหามเข้าไปตอนไหน
มารวยมาพี่
ไผเห็ดนี่มาไล่เห็ด
ป๊าดขาใหญ่ว่า
อาภูผา ภูผามาหาแม่แล้วเอาภูผามา
ไทยแหมไทยแหม
ก็มาอั่นโอมาเบิ่งอยู่นี่แล้ว
เอาหามาให้ก่อน แต่ว่าว้ายไปเล่นน้ำยังไงไม่แต่ขี้ตม
ป๋อ คนน้อยใหญ่ป่านนี้ก็มีพัน
อันนี้มันแค่บ่ทันได้ใหญ่ปานใดเดะ
นี่ ตุ้มนี่ยังหนังหนาเลยว่าเป็นของธรรมดาเลยเนี่ยนี่บอกว่าหานี่หนังหนาเหรอเนี่ยมันน่าเหยียบขาบอตัวนี้
มันบ่ได้กินหยังน้ำมูเด้หมอเนี่ย
เอาขนาดบ่ได้กินยังหนังหนาบันนี่เนี่ย
กินแต่หญ้าอย่างเดียว
แสดงว่าธรรมชาติเลยมันบ่นี่
บอกลากูกินแต่หญ้ากินดีครับ
กินหยังบ่เป็น
โอ
กินแต่หญ้ากับเฟียงดีค่ะ
้ ยมันหูจะคว่ำตัวนี้เป็นหยังเครียดเครียดบ่
งูสิตาย เครียดคันแม่กินห้ำก็ไปเฝ้าอยู่ที่ไหน
ด่าคือบ่กินเหรอลูก
กินบ่เป็น
เฝ้าแม่กินห้ำ
ด่าคือบ่กินด่าเป็นหยัง
กินบ่เป็น
ยัดใส่ปากก็คาย
เป็นคนตับเดียวได้นี่
แม่น
ตาเป็นคนตับเดียวบ่อืม
มันเป็นคนมาเกิด มันบ่รู้จัก
มึงมึงว่ามันพี่แน่บ่ด่างอีปุ๋ย
ดีขึ้นแหน่อยู่
นมมันสี่เหรอเด้นั่น
เนาะ ถ้าซ้อมเบิ่งก่อน
ก็ต้องสังเกตนมแล้วก็มันก็ต้อง
บ่กูอยากซ้อมมาท้องมันสิป้องจังซี่บ่นี่
นมมันก็ต้องสัมพันธ์กันได้น่ะ
คันมันบ่ขึ้นมันก็อาจสิท้อง รอให้มันสมบูรณ์ก่อนช่วง
แต่ลักษณะปิมันก็คล้ายจิ๋มมันก็คล้ายๆอีมาลิอยู่นะที่ว่าเหี่ยวเหี่ยวๆเข้าอ่ะ
ช่วงเกี่ยวข้าวแล้วจั่งสิรู้ ควายมันสิปล่อยแล้วมันก็สิได้ออกกำลังกาย
มันยังไง
เดี๋ยวเบิ่งลูกเพิ่นในเอ้ยเฮียงกันเพิ่นเนี่ยธันวากู
ป๊าดป๊า
ก็น่ะ
ด
ก็น่ะก็น่ะ
ป๊าดเบิกหาเงินกัน
แม่
จนว่ามีหมองไป
เจ้าคือบ่เอาขี้หม้อง หม้องบักเถิกออกแหน่เอ้ย
โอ้ยพอเอาออกมือหนึงแล้วนั่นห้อยเอาออกบัดนี้มันมันตัวนี้ก็ไปอวยดากใส่ตัวนี้ก็ไปอวยดาก
อย่ามา อย่ามาชนแม่นะ
ยามนอนนอนจั่งใดบัดน่ะ
ใส่ มันก็นอนลงหันเลยแหละ
เอาหอมแม่ดีกว่า
โอ้
หอมอยู่ไหนหอมหอมหอมน้อย
มันแขนอยู่เด้บ่เป็นตุ่มเด้แข็งเกเรอยู่เป็นขี่แข็งแข็ง
คนหอมน้อย คนหอมน้อย เอาแม่แม่คนหอมน้อยอุ้ยมันเอากี่ตัวมาใส่เขาแล้ว ขี้ไปตีนไปแต่ขี้อาตีนไปแต่ขี้ แต่ก่อนที่เป็นสาวก็เท่านี้แหละ ที่แม่เล่นด้วยอ่ะ
มี
ดื้อมันจะชนก้นแล้ว
แน่
มารีนี่อันดับที่หนึ่งดื้อมันติดต่ำ
มานี่มานี่เร็ว
มันต่ำหมดติ
มารีทำไมเป็นคนนิสัยอย่างนั้นทีเดียวเอามีด เอาขอน พอดื้อ
อิหยัง
อีภูผามันจะชนเพราะดื้อตกน่ะ
สนใส่มันคู่คุ้นคือหยัง มันเดินสิไปหากินหญ้า
เดินมาก็ถึงเดินมาก็ถึง
พู้นพู้นอาบน้ำสะอาดสะอาด
สะอาดยังไม่ได้ขี่ แม่เป็นไม้เฮาเกาดากเพิ่นไงยืนนิ่งๆเลยโอ้ยอั่นอาราขาอีบอกผู้ผาตายดูบ่สังเกตบ่
ไป
อาราขาบ่ผู้ผาตายแล้วดิตายท้องกลม
ตัวแม่นั่นน่ะมันตาย มันออกลูกตาย
ตายท้องกลมพร้อม
อืม
มันก็เลยเหงาเลยมันเลยน้อยใจเลยเห็นบ่นี่อู้ขนาดภูผาก็ไม่ใช่ตัวเล็กๆเลยนะเนี่ย ขนาดแสดง
ก็ตัวใหญ่อยู่
สูตรอาหารกับสูตรธรรมชาติธรรมชาติก็ใหญ่พอกันได้ดื้อ
ธรรมชาติก็ใหญ่คือเก่า แม่น
เขาต้องลดเป็น009ได้อยู่ดอกเขาว่า ธรรมชาติยังตัวเท่ากัน
เราให้มันกินอันนี้ซื่อซื่อ ให้กินบำรุงไปซื่อซื่อดอก
ตั้งแต่ถ้าลดเป็น009ก็ได้
เออ มันถูกลง
แม่นบ่เพราะว่ามันเบา มันก็บ่ได้ดูน้อยกว่าซุมื้อนั้นเลย
ดูสีกันนั่นล่ะ
อืม นั่นหนาคือเก่าแต่หั้นบ่กิน เพราะว่าลดลงได้หลายอยู่เดะ
ควายมันใหญ่อยู่ที่พันธุกรรมเดะ คันพ่อมันใหญ่ลูกมันก็ใหญ่
เนาะ หรือว่าบ่เนี่ยถ้ามันไม่ได้กินมันก็ยังอ้วนเลย มันอาจจะต้องลดหัวอาหารลงเพื่อลดความจำไม่จำเป็นก็ได้นะเขาว่า
อืม ให้กินเป็นบางตัว มันก็เห็นกันกินมันก็อยากอีกคือเก่า
บ่บ่ให้มันกินตัวละกำหนึ่งบ่ได้หลายจักเม็ด
หัวอาหารบ่ได้กินหลายเดะกินแต่รำ
บ่ บ่ได้กินหลายถ้วยหนึ่งหารสามหารสี่พุ่น
อ๋อ เสริมหน่อยๆ
เออ
เอารำให้มันกินเอา
เพราะว่าตักถ้วยหนึ่งแม่ทิพย์ใส่ห้างนี่แม่ทิพย์ใส่ห้างนี่ห้าง
แม่นอยู่ดอกเพราะว่าเบิ่งจาก เพราะเพราะว่าเบิ่งเบิ่งโครงสร้างแล้วมันบ่ต่างกันเนาะในขณะที่แม่พ่อเดียวกันน่ะเห็นบ่
นั่นเด้ก็ต่างกัน อีมารวยก็ใหญ่กว่าหมู่อยู่
ไม่หมายถึงว่าไอ้ตัวที่มันกินสูตร004ที่เราซื้อให้กินน่ะ เด็กสองตัวเนี้ยมันไม่ต่างกันนะธันวากับภูผาน่ะอ้วนกว่านิดเดียว แต่มันไม่ได้เพิ่มความสูงเลย
หมอนั่นเพียงสูงขึ้นเพียงแม่เลย
หมอนี่กินหัวอาหารเดะ อืม
แต่ว่าธันวาก็จะท้องกลมกว่า เพราะว่าธันวากับ